ดูตัวที่เป็นรหัสหลักกับรหัสรองรหัสรองของครูคือประเภทเป็ด ตรงเนี้ยเราจะทำเป็นสามเหลี่ยมคลิกเลือกนะคะ ก็คือกล่องคำสั่งผสมเนาะอยู่ในหน้าที่3นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องลบอันนี้ทิ้งเนาะเราจะต้องลบอันนี้ทิ้ง ครูลบ ID type ทิ้งนะ ตัวที่เป็นรหัสรองลบไปแล้ว ทีนี้เครื่องมือที่เราจะใช้ในการทำกล่องคำสั่งผสม อยู่ในแท็บออกแบบ บางเครื่องมันจะเป็น design form หรืออะไรนี่แหละ ในห้องนี้เนาะมันจะคนละชื่อกันนักเรียนไล่ดูนะ ใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ เครื่องมือตัวนี้นะ ไม่ใช่อันนี้นะ ไม่ใช่อันนี้นะ เช็คด้วยอ่ะเอาเมาส์เช็คยังไงเอาเมาส์ไปชี้ มันจะมีข้อความขึ้นมาเนาะเป็นกล่องคำสั่งผสมอ่ะก็ลากแทนตรงเมื่อกี้เลยที่เราลบทิ้งไปเนาะไม่ทันดูในหน้าที่3นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องเลือกอะไรเลยนะคะ คลิกถัดไปอ่ะชื่อตาราง เมื่อกี้ที่เราลบคือรหัสรอง รหัสรองก็คือมันจะดึงข้อมูลมาจากตารางไทย เพราะฉะนั้นเราจะเลือกตารางไทยก็คือง่ายๆนะคะ นักเรียนเช็คจากตรงนี้ก็ได้ เราทำงานอยู่ใน form duck เพราะฉะนั้นชื่อตารางที่เราจะเลือกจะต้องไม่ใช่ form duck เนาะ ก็คือเราจะดึงข้อมูลจากไทยนะคะ ดึงข้อมูลจากไทยนะ อ่ะคลิกถัดไป ถ้าหน้านี้มาแล้วไม่มีสองเขตข้อมูลแปลว่าเลือกผิด ให้ย้อนกลับไปแล้วเลือกอีกตารางหนึ่งนะคะ อ่ะคลิกตรงนี้ ตรงที่เป็นสองหัวเนาะ ก็คือเลือกมันมาทั้งหมดนะคะ เลือกเขตข้อมูลมาทั้งหมด เสร็จแล้วกดถัดไป ตรงนี้นะคะ เลือกเขตข้อมูลที่ไม่ใช่รหัสเนาะ เลือกเขตข้อมูลที่ไม่ใช่รหัสของครูก็จะเป็นไทยเลือกไทยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วกดถัดไป อ่ะ ตรงเนี้ยนักเรียนไม่ต้องตกใจ เพราะว่าครูยังไม่ได้ให้นักเรียนกรอกข้อมูล ของนักเรียนจะไม่มีข้อมูลด้านล่างนะคะ กดถัดไปได้เลย อ่ะ กดถัดไปได้เลย ตรงนี้ อ่ะ เมื่อกี้เราลบอะไรทิ้ง เราลบรหัสรองทิ้งเนาะ เพราะฉะนั้นการเก็บค่าเขตข้อมูล ให้เก็บในรหัสรองก็คือตัวที่เราลบทิ้งนั่นแหละ ลบอะไรทิ้งให้เลือกอันนั้นเนาะ หรือไม่งั้นก็คือจำว่ารหัสรองของครูก็จะเป็น ID type กดถัดไป อ่ะ ไอที่เราลบทิ้งไปเมื่อกี้มันคือรหัสประเภท เพราะฉะนั้นเราจะตัดคำว่ารหัสทิ้งเนาะ มันก็จะเหลือคำว่าประเภท อ่ะอาจจะเป็นประเภทเป็ดก็ได้ใส่เข้าไป แล้วก็กดเสร็จสิ้น นี่ ให้คลิกขวาบันทึกแล้ว test เนาะ คลิกขวามุมมองฟอร์ม อ่ะ กรณีกรอกข้อมูลแล้วแบบครูเนาะ มันจะมีมาให้เลือก อ่ะ